สวัสดีครับวันนี้วันที่สิบสองพิจิกานะครับ <c oughs> วันนี้เป็นวันที่สามตรงกับวันที่สิบสองพิจิกาสองห้าหกแปดที่ข้าพระเจ้าในจิรพงศ์ลอชัยขอเป็งวาจาสัมภา พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจยา,าจยาบูชาแด่พระธรรมปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปูส่สมเด็จรุหนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งรูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีของเทพธิดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุมาอนโมทนาในการสวดสายายน์ของข้าพเจ้า <c oughs> นี้ขออนุภาพคุณพระรัตนไตย ผู้บาอาจารย์และเทพวดาทั้งหลายโปรดจงบรรดาให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาบัยาอยมันต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักรวาเวสุอัจฉรคัตันตุเทวดาสัตตมามุนิราชสุนันตุสังฆมกขังสักเเกมะเมตระลุเปคิลิศิกรตันเตตันตาลิเกวิมาเนทีเปรัตเถตข้าเมตาลมนุภา พระฮาเนคเเหาวัจุมหิเคเตปุมาทะยันตุเทวาชรัตรวิสเมยยยะขะขันธมรรคตินสันตสันติเกยังมินิวัจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมะสวรรคารูอายัมัทันตาธรรมะสวรรคารูอายัมัทันตาธรรมะสวรรคารูอายัมัทันตาบทส่วนนมรกาสิทธิกถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิรักขานนาทิเมศรานังอันยังพุทโธเมศรานังวะนอเตนะสัจจวัชินัสโติทมีขตุสัมปทานนาทิเมศรานังอันยังถ้าโมเมศรานังวะนอเตนะสัจจวัชินัสโติทมีขตุสัมปทานนาทิเมศรานังอันยังสังโฆเมศรานังวะนอเตนะสัจจวัชินัสโติทมีขตุสัมปทานบทส่วนนัมหาการุณิโกนาโถติอาทิกา คาถามหาการุณิโกนาถวิทายะสัพพปานิเนปุเรยตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตมาเอเถนะสัจจวัชนะมาโหตุสัพพุสภุปปัตถวามหาการุณิโกนาโตหิตายะสัพพปานิเนปุเรยตวะปารมีสัพพปัตโตสัมมาพุทสัมโพธิมุตตมาเอเถนะสัจจวัชนะมาโหตุสัพุปปัตถวามหาการุณิโกนาโตสุขายะสัพพปานิเนปุเลยตวะปารมีสัพพปัตโตสัมโพธิมุตตาเอเถนะสัจจวัชนะมาโหตุ แบบปุปะตะวา <clears throat> วสวนมหาสมัยสเอมเมสุตังเอกันสมัยยาพักกวาสเกยสุวิหารติกาปิมุเมื่อมาเนมหัตาพิคุสังเขนสติงปะจัไม่ติทิพิุสตหิสเปยว่อหันตหิทัตตาิารุกตาตุหิเทวธาเยปุญญาสถิวิติตาติพกกวต่างทัศนัยาพิสุทสัักอัตโขจตุนังสุทาสกัยิ่งขนังเทวนาอิทัตั้งหัวสเสียงหัิก็ว่าสเกียร์สุภิหารติการปิมุหนะ่าเม่อ็าันทัหัตยาพิสุตังเย็นนะส ยามปีเยนะพระาว่าแตนุกสังเมยามาอุปสรรคมิตวาพระคามันตสันติเกปรปเจกัคาถาภาษายามาเตตะโพตาแตว่าตาสยตาปิดธมะพระะวาปุรรโสะสมาธิตั้งว่าพระหังปะสาเรยยะปะริตตังวาพระหังสมิเชยยไว เมวะสุเทวเสสุทเวสุอินทาหิตาพระเวัตโตปุระโตประตูลหังสัวเโควตาเทวตาพระเวันตังอภิวาเทตวเอกมันตังถังสุเอกมันตังหิตาโขเอกาเทวตาพระเวันโตสันติเกอิมังคตังอภัสิมหาสมัยโยปมานัสมิเทวกายาสมุทตาตักตมหาอิมังธรรมะสมัยาหกิเตเยวะปราชิตาสังฆาเถวตโัอปราเทวตาพระเวันโตสันติเกอิมังคตังอภัสิตนรัพพิฆาโวสมารถังสุติตาตโนชุบมะกังสุสารถิวานิตา นิขเหตุว่าอินทิยานิลขันติอริตาติอรตโคอภกราเตวัตตาพะกัมวันโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิเจตาลาขีลังเจตาลาปริชังอินทาคขีรังโอหะจามะเมชาเจตาลันติสุหาวิมาราจะพุมาตาสุทันตาสุสุนะคาติอรตโคอภกราเตวัตตาพะกัมวันโตสันติเกอิมังคตังอาภาสิเยเกติพุทธังสระนังคตาเสนะ นัตเตยามิสันเตียพยาพูุมีมหายามนุษย์สังเพยหานเทวก่ายาบปิุรสันตีเตียตะโปะข่าวพิขูว่มันเตสียปุเยนะพิขเวถ้าสัจจุลกาทาตสูเทวตาสานิเวิตาหติตถาคตังขัสะยาพิขุสังันตเยปิเตพิขเวอเหุสุขมันาอัหันตตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปพัะบันตานแต่มะวะเยวะเทวตาสานิเวตาเหสุสยญาถาปิไมหังเอตัลหิเยปิเตพิขเวพระวิสันเตียนะมัณฑนาอันันโตสัมมาสัมพุทธามาน กิตยศมิพิเกเวแต่ว่ากายานังนามารีกิสามิพิกเวแต่ว่ากายานังนาเมตังสุลตาสารทุกังมนัสสีโรธาภวิสามติเอวันพันตติโคเตพิขุพะกันโตปัญจสสมวัขวะเอตรามโวจัก

สัตปตูลหงยาณมนุษมนุษสานังทัสนังอเปเกธามุุทัสังอาสัตตลิสัตตเอเกธานสานามนุษย์สานทัาสัมนัคสุอเปเกธามุทัสุพิารภาูนาอาหนันจาสภาวิญญาาโอคิดมาแต่กงมาจตโตมันตยิัตถา สาวกเกสานันเละเตว่ขาพิกันตาเตวิชานทตพิกาโวเยวังัยติยสามิคิลิอนุุปโสสัตตาสังตายวัญะขาภูมิากวัตะวที่มันโตจุติมันโตวนัมันโตสัตสีโนมทัมมะนาพิกมบุญพิกุนดสมิงวันหนึ่งจตหาสัสให้มาวัตายะขานาตะวันิโนที่มันโตจุติมันโตวันนั้มันโตสัตสีโนมทัมมะนาพิกาุพิกุลดาวสมิถึงวันหนึ่ง อิเตเตตระสาหัสายะขานานตะวันิโนอยที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตสัจสิโนมตมนาพิกามูพิกุนาสมิติงวนนาเวสามิตาปัญจสัตยาขานานตะวันิโนอยที่มันโตชุติมันโตวันน้ำันโตสัจสิโนมตมนาพิกามูพิกุนาสมิติงวนนางโคิโรราชกาหิโกเวปุรสานิเวสนัง มิญญยนางสัตาสหักสัญญาคานาไปดูภาษาติคุณวิโรชชาหิโกะส่วะคาสมิติวันังปุริมันจะที่สังราชาต้ต่ละเถ้าภาษาสติคันทะว่านาทิปติมหาราชายาศัสติโสปุนตาปิตาสาวพะโวทนาหมาพระลาอินทิมันโตชุติมันโตนาวันโตสัสสิโนโมทมพนาภิกขบุนภิกขุนังสมิติวันังท้กินันจะที่สังราชา มิรุษโอ้ตปัสสาสติยาคุณมหันนาธิปติมหาราชายอาศิโสภุณาปิตาสาพระโวทานามัภระลาอินทิมันโตชิติมันโตวันนวมันโตสัสินโนมทัพมนาภิกบุมภิกขุนันสมิยถึงวันหนึ่งปฏิมานจัตทิสังราชาวิรุปปกปรสงาสตินาคานาธิปติมหาราชายอาศิโสภุณาปิตาสาพระโวทานามัภระลาอินทิมันโตชิติมันโตวันนวมันโตสัสินโนมทัพมนาภิกบุมภิกขุนันสมัยถึงนันตหนึ่ง ราชากรดูัภาษาสติยะขานาที่ปติมหาราชาาสัสสีสุณตปิติัดวธนามัพะอินิมนตุติมันโตวันน้นโตสัสนมธมนาพิกบุญอยู่นสมิติวัปุรมันที่สังฆาสารตปัตินนวิโกปชเวิลุโกปุเวโอุตรนัที่สังจตา เรเตมหาราชาสมันตาเจโตโรชินสัตรลมนาถังสุวรรณิกาเวทเวเตสัมมายาวิโนทัสสะอาคุปันจะติกาสหมายากุเวนทุเรื่องวิภูจะวิภูโตสหจันทนกรรมาเสธโฉจินุปันธุนิ้ันธุจักรปนาโตปมัญโยจะเทวสุโตจะมตาลิจินดาเสโนจันทัพโปลนโรราชโนสัพโออาคุปัญจสศิโคเจวติมพหลุสุยะชัสสาเอตเจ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 ราชาโนคันทัาสหยาถึมิโมทันมาณาพิกกมุพิกุณาสมิติวนาตะกุณาภาษานาคาเวทราสหตัจฉัสตรกกากรรมสาตตะราจะอาคุาา สิโหยรันโนมหาหนาโคโสพถขาสมิติวนังเย็ยนนะคะราเชสาสาหันติทิปย์ปิชาปิก ปกติวิสุทธันตขูเวหายาสิศาเตวะนัมมะชปตาจิตตาลาสุปนาอิติเตสันนามาพยัญตานะคะราชานามาสีสุปนาโตเขมยมากังสิพุทตตสานหาอุจวะใจหิมพยันตานะคะสุปนาสารนามังังสุพุทธังชิตาวัชรหัดเถนะสมุทัะอสุราสิตาภาตโลวะใยเตนที่มาโตสาสินโนวราตัณชามหาภิสมอสุราสานาเวหาสาเวปาจิตติสุจิตติแะปหาราโทรมิี้กีสหสารจากพระนิปุตนังสเปเวโรจันนามังสารนหิตวิปนิสัยนังลาหุพนมุปะขมุงสัมมโยปันนิพพานธันเตภิโ อาโปจะเทวะปฏทวีจะเตโชวายุตถาค้มดวรุณะวรุณะเทวสมุติจะสาสหไมตักการนิุกาอะกูเทวะจะศรีนโนทั้เททักงยาสเปนะนะแตวันนี้หน่อยที่มันต่อติมันต้ันนั้นมันต่อศรีนโนมตัมงนาพิจมุพิจดนะสมิตหนังสมิติงวันังเวทุเตเทวะสารีจะสมมาจะกทุเวยแม่มาจนทุกสุภนิสสาเทวะจะนำมากุระกิตาสุนีสุภนิสุทเทวะสุยัส มาคูรักิตาสถนตานีุ่รักิตวากูเทวะวะหากาวสุนังวสศเสออกุสัทโคาตุติสทตเตนะาาสเปนะตวันนีนอยที่มันโติมันโตนาวันโตสัสินโนมธัมมนาภิกขุมุภิกขุนสัมิทิวนาอะูสักูเทวาชนะมาคิดวะอริทักกาจาโลชาจารมะปุพานิมภัสินโนวารุณามหาธรมาจากตุตาใเนชกาสุระยุระอากูอากูวะาเนสินโนทัศน์เนสทากยาสเปตณ์นัตตะวันนี้หน่อยที่มันโต mm <clears throat> สมณามาสมณานุสสามนุสองาาปตูสิกาอาคุบโนิกาตาคูฮาิเทวะเยจารโตาสินโยบารามาบาคาทุเทวะเยสสินโนเเตนะอากจะสเปนานตวนิเนที่มันจะิติมันตันนมันโตสัสิโนมธมานาพิกามุินสุิติมันสุกากลุมหาลุนาอาคูเทวะ่านสาสโอะคันมหาบรมขตาอาคูเทวาวิจขนาสตาหะลาคจชาวิสกายสสินโนท่านยังอาคัจจุโนโยทิสาปวิสติทัศเตเตทากายสเปนานัตตวานิเนที่ สัตินโนสามิทการมะเศธาสตินามาจะอสวานิราตินาภูนะตะภูปะเลนิมิตตะเทเตตกายาสเปนนตมนิโิมันโตชิติมันโตวนามันตัตสิโนมทันาภิกุกนาสมถึงมนังเทเตเทวะนิกายะสเปนนวันี้นรวันเยนะอตุเยนจนเยสัติสัะวุฒา ชาติมังกีลาวหอิมันนาสวังักเข้ามาตลังนาคันจะว่าอาเซยติตงสุขมาปรัมัตโตจักปุตัทธ่มัตโตสนังกุสบารติสโสภะค้าวสมิติเงัสัพพมโลกันนะมหาพรมติสติอุกปโนชิติมันตัสมากโยสัตสีโสทัศเสรฐอิสรอากุบัญจะตวะติโตเตสันจามัจโตอาคาหานิโตปวารดิโตเตสสะเพพิันเตสินเทเเวสภามเกมาราเตนาพิจามีปะสักัาหะสามทิฏฐิอย่างอิจฉาพันธมันธะมาราเะพันธ ัจังสามังกตวานะเปรอะบังยถาปมุสโกเมโคท่านนัยันโตทวิตุโกตถาโสปตสาวติสังคุโตอาศัยอย่งวัเสตันจะสปพางพินญาเยาวะคิตจะมาชมมาตะโตมันตะยิ่สถาตาวกเกศนเระเตมาะเสนาพิกันตาเตวิชานะธรรมพิกมวเตจตตะปามะคโนสตะวัตุนสัสสารนังวีตาลังเตหิมังกาบูเรสังโลมันปินใช้ยุงสเปวิจิตาสังขมาพยาติตายาศิโนโมทันติสาปูเตหิสาวกกาเตเชเนสุตตาติ